ทุกคนทางลื่นมาก ตัวเองเป็นโอ้โหทาง ผมอยากจะให้ดูนะ ทุกคนคือลื่นเข้ามาในป่าทุกคน สวัสดีนะครับทุกคนแล้วสำหรับวันนี้นะทุกคนผมจะพาไปน้ำตกห้วยไผ่นะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ทำไมต้องใช้เดินวะ
มันยาวไปอ่ะ คนเดินป่าเขาต้องมีไม้อะ
จริงดิ
เออ
เดี๋ยวใจเย็น ทุกคนตอนนี้เราก็ เดินเข้ามาได้ระยะหนึ่งแล้วนะ ต้นไผ่เยอะมาก ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเดินมาถึงครึ่งทางหรือยัง แต่ก็ ค่อนข้างไกลอยู่ นี่คือ ทางไปน้ำตกห้วยไผ่นะทุกคน ก็คือ ต้นไผ่เยอะมาก เดินมาก็ <laughs> เหมือนต้นไผ่จะล้มใส่หัวเลยอะ นี้เราก็เดินมานะครับ น่าจะครึ่งทางแล้วแหละ ผมว่ารู้สึกว่าทางมันจะเริ่มแคบลงไปเรื่อยๆนะ เนาะ ทุกคน ต้องหมอบลงแล้วตอนเนี้ย ทางก็ ดีนะ ดีนะ <laughs> แต่ว่านี่ หญ้าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ทุกคน ใครที่จะมานะครับผมแนะนำให้ ใส่กางเกงขายาวนะ มาเพราะว่า เผื่อหญ้า จะอันนี้นะทุกคน หญ้าจะติดอะไรตามตัวเราอะ ทุกคนเมื่อกี้เป็นทางลงมานะก็ รู้สึกว่าจะยากลำบากแล้วนะ แต่นี่เป็นทาง ขึ้นไปอีก ทางเหมือน ทางขึ้นเขาทุกคน ผมคิดว่าน่าจะยากลำบากกว่าเดิมนะ ขณะเดินก็ผมแนะนำระวังพวก แมลงกันด้วยนะทุกคน เพราะว่า ป่าแบบนี้มันก็ อาจจะมีแมลงที่น่ากลัวนะ ที่เราไม่คาดคิดแบบโผล่ออกมาได้นะ ทุกคนแล้วตอนนี้ ผมก็คิดว่าเราต้องพักก่อนเพราะว่า มัน รู้สึกเหนื่อยนะ เดี๋ยวเรามาหาที่พักกัน ทุกคนเมื่อกี้เราก็หยุดพักไปประมาณ5 นาทีนะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกัน ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เดินต่อก็จะไม่ถึงนะฮะ และบริเวณนี้นะทุกคน ผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีต้นไผ่แล้ว แต่ว่าเป็นต้นอะไรสักอย่างนี่แหละ มีหนามนะ เหมือนต้นงิ้วเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นงิ้วนะ ต้นไผ่คือ คลองป่า ตรงนี้ไปเลยนะ โหทุกคน ทางที่ผมกำลังเดินมาเนี่ยนะ ต้นไผ่แบบ ล้มลงมาต่ำมาก ค่อนข้างจะ ป่าทึบนะ ก็ไม่ทึบมากเท่าไหร่แต่ว่า ก็ค่อนข้างแบบ ลำบากนิดนึง แมลง อะไรสักอย่างก็เยอะมากนะทุกคน
อย่ามาตามฉัน ตามมาแล้ว
ต้นไผ่เยอะจริงทุกคน อันนี้จริงผมคิดว่ามันน่าจะเกิดตามธรรมชาตินะ คือมัน เป็นป่าไผ่ที่ กินพื้นที่ไป ในระยะตาที่ผมมองนะ ก็ น่าจะกินไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าบริเวณนี้ แทบจะไม่ค่อยมีต้นไม้ประเภทอื่นเลย มีก็แค่ไม่กี่ต้นอะ นอกนั้นก็เป็นไผ่หมด จะได้ยินเสียงนกด้วยนะทุกคน เขตอุทยานนะเนาะ เพราะว่าเขตอุทยานก็จะมี สัตว์เยอะนะครับ พวกนกอะไรอย่างเงี้ย จริงๆผมชอบมากเลยนะเสียง ธรรมชาติแบบนี้ เพราะว่า อยู่ในเมืองจะไม่ค่อยมีเสียงแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นเสียงรถยนต์ <laughs> เสียงอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่านกอะไรนะครับ ใครรู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงนกอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกผมด้วยนะครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็ ขอพักอีกหนึ่งรอบนะ เพราะว่า คิดว่าจะไม่ไกลแต่ ดูจากระยะทางแล้วก็ไกลไกลพอสมควรนะทุกคนไม่รู้อะไรกัดบ้าง เนี่ยเพิ่งจะขึ้นนะ ก็ถ้าใครที่อยากจะมานะ ที่ไม่เคยมาในป่าเลยเดินป่าอะไรเงี้ย ผมแนะนำใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็กางเกงขายาวดีกว่านะทุกคน ตอนนี้เราก็เอายาที่เตรียมเข้ามาด้วย เพราะว่าผมก็คิดอยู่แล้วว่า มันจะต้องมีอะไรกัด แต่อันนี้น่าจะเป็นยุงอะไรเฉยๆนะครับ ไม่ใช่สัตว์มีพิษอะไร ก็ถ้าใครไม่เคยเดินป่านะครับแล้วเข้ามาครั้งแรก ผมแนะนำติดมาก็ยังดีนะเพื่อ ใครแพ้อะไรกัดอย่างเงี้ย
แมงอะไร
ก็ป้องกันไว้เอายาแก้แพ้มาด้วยก็ดีนะครับคนแล้วตอนนี้ เราก็ ออกเดินทางอีกแล้วนะทุกคน ก็ พักกันไปสักครู่หนึ่ง ก็ผมคิดว่า น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ โอเค ผมก็เจอป้ายแล้วนะ แต่ทางมีสองทาง ทุกคนคิดว่าทางไหนคือทางไปน้ำตก ผมขอเดากันนะ เดี๋ยวนะทุกคนทางนี้ก็มีคนเดิน อ่ะผมคิดว่าทางนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวถ้าไม่ใช่ก็กลับออกมานะ สวยมากทุกคน อันนี้ที่จริงมันก็ ป่าเยอะเหมือนกันนะ โห มันใช่หรือเปล่า ทุกคนดูทางดิ มันชันมากเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ลองลงไปก่อนนะทุกคน จริงๆเราจะต้องค่อยๆเดินนะ เพราะว่า หินเนาะเป็นหินมันก็ทุกคนทางลื่นมาก ก็คือ <laughs> ผมขอค่อยๆเดินลงแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีใบไม้นะทุกคน แต่ว่า จากที่ดูอ่ะเหมือนเจ้าหน้าที่เขามาทำเป็นเหมือนคล้ายๆขั้นบันไดให้ลงอ่ะ แต่มันก็ยัง ไม่ชัดนะทุกคนมันก็ยังชันอยู่ดีอ่ะ ถ้าผมแนะนำอ่ะผมก็ ค่อยๆลงกันมา เตรียมไม้มาด้วย หนึ่งไม้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ค่อยๆลงประมาณนั้นนะทุกคน จริงๆผมคิดว่าอันนี้คือรอยที่เจ้าหน้าที่เขาเคยเข้ามาสำรวจป่าแล้วก็สลักไว้นะเนาะ หรือไม่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มือบอลนะแบบ ไปขีดรูปหัวใจ จริงๆเราเข้ามาในเขตอุทยานนะครับ เราไม่ควร ไป ตัดต้นไม้หรือว่า สลักอะไรไว้ถ้าไม่จำเป็นนะ ถ้าไม่หลงป่า เพราะว่ามัน ผมไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้ก็คือ เราไม่ควรนำอะไรที่อยู่ในป่าออกไปอะ แม้กระทั่งสัตว์ป่าหรือของอะไรก็ตาม จริงๆถ้านำออกไปอะ เจ้าหน้าที่จะรู้ไหม เอาจริงถ้าเขาไม่ตรวจอะ ก็ไม่มีใครรู้หรอก แล้วก็อันนี้ผมไม่แนะนำให้เอาออกไปนะ ก็ ไม่มีใครรู้หรอก บางทีเขาก็สุ่มตรวจแหละ เราก็ใช้ความซื่อสัตย์ของเราเอง ความแบบรับผิดชอบต่อสังคมเอง อันนี้ เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะว่า แต่ละคนจะซื่อสัตย์แบบไหนอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่ควรนำออกไปหรอก ถึงเขาไม่มีกฎหมายอ่ะ ผมคิดว่าถ้า การที่เรานำของออกไปอ่ะ มันก็ทำแบบ มันรู้สึกว่า ไม่โอเคอ่ะทุกคน หรือทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ ทางก็ ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างอะ แต่ไม่ได้แต่เป็นน้ำตกนะ เพราะว่าน่าจะไม่มีเครื่องอะไรสักอย่าง ก็เมื่อกี้อ่ะผมได้ยินคล้ายๆเสียงคนอ่ะ แต่ ไม่แน่อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ได้ เข้ามาก่อนเราอ่ะ เห็นป้ายแล้ว ได้ยินเสียงคน ผมไม่แน่ใจว่าคนจากที่ไหนนะ เสียงเหมือนผู้ชายอ่ะ ตะโกน อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ที่อยู่ที่อื่นก็ได้ แต่ว่า น่าจะถึงแล้ว อุ้ย <laughs> ทุกคนคือลื่น <laughs> ต้องระวังนะ อันนี้คือความสับเพร่าของผมเอง คือใกล้จะถึงแล้วก็ดีใจไง <laughs> ก็เลยแบบจะวิ่งไง เห็นไหม เราก็ไว้ใจอะไรไม่ได้สักอย่าง เราก็ต้องสังเกตดีๆ ทางนี้ ผมไม่แน่ใจว่าทางไหนอะ ทางนี้ใช่ไหม น้ำตกห้วยไผ่ น้ำลึกอันตราย คืออะไรอะ ไปทางนี้ดีกว่า เพราะว่าทางนู้นมันไม่มีราวจับนะฮะ เราก็พยายาม คิดว่าทางที่มีราวจับอะเป็นทางที่เดินได้นะทุกคน <laughs> นี่ก็มี คนมาเดินหลายคนนะครับ เองหรือว่าน้ำตกอยู่ข้างบนหรือเปล่า เพราะว่าเขา
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ
อยู่ข้างล่าง
อ๋อให้รอดใช่ไหมครับ อ๋อน้ำตกอยู่ข้างล่าง
ระวังก็
<laughs> อันนี้ก็นักท่องเที่ยวมาเดินกับเหมือนเราเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวแล้วก็ขอรูปกับพี่กุ้งก็ได้เจ้าหน้าที่
<laughs>
ไม่ไหว
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
โอ๊ย สู้ๆนะคะ
ครับ ทางค่อนข้างชันเนาะ นี่คือนักท่องเที่ยวที่มาดูน้ำตกเหมือนกันนะครับ ทางก็ค่อนข้างชัน
แต่มึงก็ดี
เดี๋ยวเรา
ไม่น่ามาเลย
ค่อยๆเดินลงไปนะ จริงๆเราต้องระวังทุกอย่าง มีมดอีกแล้วทุกคน ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ตัวเองเป็น โอ้โห ทาง ผมอยากจะให้ดูนะ
มึงอะไร
มันไม่ได้อันนี้นะ มันชันมาก จะบอกขอบอกเลย
มึงมานี่ ขึ้นมากลับมาเอา ไม่ เราทิ้งไม่ได้
ระวังนะ เพราะว่า โอ้โห
มา
ทุกคนดูทาง
อย่าไหล
มันตรงนะ มันไม่ได้แบบ
ไม่อย่าไหลอย่าพึ่งนะ
โค้งมาอย่างเงี้ย มันไม่ได้ราบมา มันตรงแบบตรงดิ่งเลยอะ เหมือนเป็นขั้นบันไดเล็กๆอะทุกคน
มาทุกคน
จริงๆ
โอ้โห
จริงๆผมคิดว่า <laughs> ที่แรกผมคิดว่าทำไมเขาไม่ทำให้ ทางมันสะดวกกว่านี้เนาะ แต่จริงๆ ถ้าทางมันสะดวกมากไปอะ คนก็ไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่เนาะ โห ตอนนี้คือผมแค่มาเดินน้ำตก ผมอัดไปแบบ หลายนาทีแล้วอะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ตอนถึงน้ำตก แล้วดีกว่า เพราะว่า มันกินเวลาไปเยอะมากเนี่ย ให้ดู โอเคทุกคน ถึงแล้วนะครับทุกคนน้ำตกห้วยไผ่ ก็สภาพ ก็สิ่งที่ผมคาดหวังไว้นะครับ ก็คือต้องสวยมาก แต่เนี่ยผมก็คิดว่าเทียบกับระยะทางความยากลำบากเข้ามานะ กับ ความสวยของน้ำตก สิ่งที่คาดหวัง ก็ผมให้สัก
มันเป็นธรรมชาติอะไร
80% นะ กับทางที่เข้ามา ใกล้จะธันวาช่วงนี้ก็คือ เนี่ย น้ำไม่เยอะ น้ำน้อยมากก็ มานั่งถ่ายรูปชมวิวนะครับ ก็ชิลดี ทุกคน แค่นี้ สวย สวยเหมือนกัน ก็ระยะทางก็เท่าที่เห็นแหละ ก็โอเคอยู่ อันนี้ก็จะเป็น รูหินนะทุกคน ก็เวลาเดินก็ระวังกันหน่อยนะ เพราะว่า คนไม่ชำนาญอาจจะลื่นตกลงไป ผมไม่รู้ว่า ตามรูตามหลุมมันลึกเท่าไหร่นะทุกคน แล้วที่เป็นหลุมอย่างเงี้ยก็คือ เคยมีน้ำตกแบบ เต็มนี่เลยนะทุกคน ผม คิดว่านะ น่าจะเต็มเพราะว่า ทางแบบนี้น่าจะเป็นแค่ทางน้ำตกไหลไปอะ ถ้าจะเข้ามานะ คนเดียวเข้ามาได้ไหม จริงๆก็เข้ามาได้นะทุกคน เข้ามาได้ แต่ คนที่ไม่ชำนาญ ผมคิดว่าน่าจะพาเพื่อนมาสัก2 คน คนเดียวก็ได้ แต่ถ้าคนคิดว่าตัวเองชำนาญแล้วก็มาคนเดียวก็ไม่มีปัญหา จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคน มันก็แค่แบบ เวลาเราเดินเราก็ระวังอย่างเงี้ย เพราะว่า บางทีถ้าลื่นไปทีนึงมันอาจจะ <laughs> ร่วงลงมาได้ เพราะว่า บางที่ที่เราเดินนะมันชันไง ประมาณเนี้ย ทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ มาเดินป่านะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะ ที่ผมทำเกี่ยวกับการเดินป่าของช่องของผมนะครับ ก็ดี ผมเคยก่อนจะมาเดินป่าผมก็ดูหลายคลิปนะทุกคน แต่ไม่ใช่คลิปน้ำตกห้วยไผ่ คลิปน้ำตกห้วยไผ่ส่วนมาก ก็จะเห็นแต่แบบที่เขาเข้ามาแล้วอ่ะ ก็สวยเหมือนกัน ที่นี่ก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ อยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ ก็ โอเคทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมใครที่ชอบแบบแนวดูแบบ เกี่ยวกับการเดินป่าเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ส่วนมากผมจะทำเกี่ยวกับ วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย สิ่งโบราณสถานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เดินป่าก็อยากจะบอกว่าเหนื่อยมาก แต่วิวก็ดีทุกคนไม่เสียใจหรอกที่เดินเข้ามา เพราะว่า มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่ามันก็สูงอยู่ เดี๋ยว ผมให้ดูวิวข้างหลัง
เอาไปไหนละ เราชอบถ่ายแบบนี้อุ้ยคนดูก็เยอะ แบบที่ ทางแถวบ้านมีก่อน เขาชอบถ่า ไม่ก็ถ่ายตัวเอง ไม่สวย จริงๆบนยอด ถ่ายรูปนี้ อยากไป เหมือนวิวอยู่ต่างประเทศปะถ่ายสวยมากเราต้องแบบไปดูวิวอ่ะวิวแบบสวยเวอร์ อันนี้วิวขึ้นบนใช่